กระบะไฟฟ้าคันแรกในไทย ช่วงล่างสไตล์รถเก๋งนั่งสบายทั้งครอบครัว ออปชั่นอัดแน่นพร้อมโปรเด็ดในงานมอเตอร์เอ็กซ์โป ทุกคนครับ วันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์นะครับเราอยู่ในงาน Motor Expo 2024 เราอยู่ที่บูธ RIDDARA กันนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยที่เขาเข้าร่วมงานนี้เพราะเขาเนี่ยเพิ่งเปิดตัวแบรนด์และรถกระบะไฟฟ้าคันแรกในไทยกับรุ่นนี้ฮะ RD6 ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังสั้นๆกันก่อนว่า RIDDARA เองเนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือ Geely Holding Group ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบรนด์เบอร์ต้นที่จีนเลยนะและเขามีแบรนด์ในเครือมากมายเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ใครหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีนะฮะและในวันนี้เองเนี่ยระดับที่สุดอยู่แล้วนะนอกจากพาชมโปรเด็ดภายในบูธแล้วเนี่ยเราอยากพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ 6 เรื่องที่สุดของเจ้ากระบะไฟฟ้าคันนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้างพร้อมทดลองขับแบบสั้นๆถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับดีไซน์หล่อเท่คันโตไม่เบานะครับลองดูดิไซส์ของตัวรถนะครับต้องบอกว่าใครที่เห็นในรูปอยากให้มาดูคันจริงเพราะความยาวคันนี้ฮะระดับ 5.26 เมตรเทียบเท่ากระบะปกติที่เราเนี่ยรู้จักกันดีนะครับและระยะฐานล้อคือระยะระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยยาวถึง 3.12 เมตรส่งผลให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางตามสไตล์กระบะ4ประตูเนี่ยไม่ลดทอนเนี่ยความสบายห้องโดยสารกันเลยและอย่างที่เราเห็นนะครับนี่แม้ว่าคันนี้เองเนี่ยจะเป็นพื้นฐานรถเก๋งนะรถ SUV แล้วเอามาต่อท้ายรถกระบะนะครับแต่ ground clearance เนี่ยคือระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับสูงถึง 22.5 เซนขับลุยสบายๆแบตเตอรี่ข้างล่างเนี่ยเขามีการป้องกันอย่างดีนะครับและคันนี้สำหรับสายลุยสายโหดครับสามารถลุยน้ำได้เนี่ยสูงสุดถึง 81.5 เซนระดับนี้เนี่ยโดยที่น้ำเนี่ยยังไม่เข้ารถเลยนะครับ เรื่องที่2นะครับช่วงล่างนุ่มสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับคันนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าพื้นฐานเนี่ยมาเป็นพื้นฐานเหมือนกับรถเก๋งรถ SUV นะมันไม่ได้เป็นเฟรมไม่ได้เป็นแหนบรถกระบะทั่วไปนะครับเพราะเขาเน้นเนี่ยความนุ่มสบายแต่ยังคงเนี่ยฟังก์ชันตามสไตล์รถกระบะได้อยู่นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ดูดินี่ข้างหน้าครับปรับตำแหน่งผมขับสูง180นะระยะมานั่งหลังเหลือๆขาเข่าฮะเท้าเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะได้ตรงกลางเนี่ยโอ้โหวางแขนสบายๆนะมีพระพิงครบเนี่ยทั้ง3ตำแหน่งเอาจริงๆเนี่ยคุณแฟนผบ.ที่บ้านฮะเวลานั่งหลังเนี่ยนั่งกับเด็กนะวางเบาะเด็กเนี่ยชิลๆพื้นที่ก็ยังเหลือเลยนะครับ เรื่องที่ 3 ที่เก็บของสะใจตามสไตล์รถกระบะนะครับแม้ว่าจะเป็นกระบะไฟฟ้าแต่ไม่ลดทอนนะคุณสมบัติเนี่ยในการขนของกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดทุกคนได้ดูกันนะฮะอันนี้เริ่มต้นจากด้านหลังเฮ้ยสวยอ่ะไฟเนี่ยมันเป็น LED เห็นไหมยาวซ้ายจรดขวาดูโดดเด่นบนถนนมากและเป็นสีทับทิมเลยนะอย่างกับรถยุโรปฮะตอนเปิดลงมาเรากดตรงนี้1ทีครับแล้วก็ดึงลงมาได้นะมันเป็นแบบฝาท้ายแบบผ่อนแรงเปิดลงมาอย่างนี้เลยนะครับและต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขามีฟังก์ชันบันไดนี้ด้วย เปิดลงมาอย่างนี้ได้นี่เราสามารถเหยียบขึ้นรถเนี่ยอย่างนี้ได้เลยแข็งแรงมากนะดูผมขึ้นไปอย่างนี้ได้ มีป้ายโฆษณาอยู่ด้วยนะตรงนี้และทีเด็ดของเขาคือนี่ครับ นี่เอาไว้พ่วงต่อปลั๊กได้ด้วยจ่ายไฟได้สูงสุดนะครับถึง 6,000 วัตต์สบายๆกันไปเลย จะไปแบบออกแคมปิ้งเตาหมูกระทะนะและเราสามารถเลือกออปชันนะแม้ว่ารถเนี่ยดับไปแล้วให้มันจ่ายไฟได้อยู่เอ้ยสายแคมป์เนี่ยจะต้องชอบและดูสิครับด้านหลังเนี่ยผมนั่งให้ดูเลยนี่มันใหญ่เนี่ยเท่ากับรถกระบะทั่วไปที่ไม่ใช่กระบะไฟฟ้ากันเลยนะและคันนี้เขามีแต่งตัวนี้มาด้วยนะเป็นฝาปิด roller shutter ด้านท้ายสำหรับคนที่สนใจแต่ต้องบอกว่าใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับ และไฮไลท์นะครับอย่าพูดเสียงดังนะเพราะว่าเดี๋ยวแฟนเนี่ยจะรู้ตัวนะครับคือที่เก็บของใต้เบาะหลังฮะมันยกขึ้นมาได้แบบนี้ยกได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาครับเราจะเจอเนี่ยโอ้โหที่เก็บของใหญ่ใช้ได้นะครับเอาไว้ซ่อนของเนี่ยจากแฟนได้ชิวๆเลยแต่ถ้าคุณภรรยาดูคลิปนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าเอาไว้ซ่อนกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยซ่อนรองเท้าเนี่ยเอาไว้ไม่ให้แฟนเห็นได้เนียนๆเหมือนกันนะครับ เรื่องที่4นะครับออปชั่นอัดแน่นให้มาจะเต็มแบบจุกๆนะครับอย่างที่เราเห็นนะเฮ้ยโทนสีเขาดูดีอ่ะพรีเมียมสุดๆนะฮะอันนี้ภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลดำนะครับแต่ว่าเขามีสีดำให้เลือกด้วยอันนี้ขึ้นกับสีภายนอกแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกกันได้เลยนะครับและเพิ่มความล้ำในห้องโดยสารเนี่ยดูดิจอมาตรวัดดิจิตอลเนี่ยขนาดใหญ่จอกลางแบบสัมผัสฮะใหญ่เบิ่มๆแบบนี้คมชัดเนี่ยแสดงข้อมูลได้ชัดเจนละเอียดมากๆและแอร์คันนี้ฮะเป็นแบบปรับอัตโนมัติแยก2โซนเนี่ยซ้ายขวาไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะบางทีคนขับร้อนเนี่ยแต่แฟนข้างๆนั่งเย็นนะฉันหนาวอะไรเงี้ยก็สามารถปรับได้ตามความต้องการแต่ละคนกระจกเนี่ยก็เป็น auto one touch ขึ้นลงทั้ง4บานนะฮะและตัวเบาะเองที่เห็นเนี่ยนอกเหนือจากผิวสัมผัสดีเจาะรูแบบนี้แล้วนะครับคู่หน้ายังปรับไฟฟ้าและให้ระบบเนี่ยเป่าลมเย็นมาเนี่ยทั้งคันรถ4ที่นั่งจุกๆกันไปเลย เรื่องที่ 5 ระบบความปลอดภัยเต็มพิกัดเบอร์ต้นในกลุ่มนะครับแม้ว่าจะเป็นกระบะแต่ต้องบอกว่าเขาใส่ใจเนี่ยต่อความปลอดภัยทุกที่นั่งในห้องโดยสารและคนเดินถนนข้างนอกด้วยนะครับเริ่มต้นจากมีเสียงเตือนด้วยนะเวลาขับเบาๆเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบมากนะและภายในรถดูดิแอร์แบ็กถุงลมรอบคันเนี่ยก็ให้มารวมถึงครับ Adaptive Cruise Control ระบบรักษาความเร็วแปรผันเนี่ยตามรถคันข้างหน้าอัตโนมัติอุ้ยออกต่างจังหวัดอันนี้ดี speed limit เนี่ยก็มีมาให้ blind spot ก็ให้มาครบและกล้องรอบคันคันนี้นะที่ให้มาเนี่ยมันคมชัดมากๆเนี่ยลองกดให้ทุกคนได้ดูกันนะมีมุมมองแบบ3มิติด้วยดูดิและต้องบอกว่าถ้าเราขับรถไปเนี่ยมันมีมุมมองใต้รถแบบโปร่งแสง540 องศากันไปเลยกะระยะง่ายเข้าออกตรอกซอกซอยเนี่ยคล่องตัวสุดๆอันนี้แหละครับคุณผู้หญิงเนี่ยก็ยังขับได้สบายๆนะไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ และเรื่องที่ 6 นะครับ เรื่องสมรรถนะในการขับขี่นี่เรามาอยู่ในรถแล้วนะฮะใครมางาน Motor Expo เนี่ยนอกจากสัมผัสรถคันจริงเนี่ยเขาเนี่ยมี track ให้เราเนี่ยลองขับเปิดประสบการณ์เนี่ยในการสัมผัสเจ้าคันนี้ได้ด้วย มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะมาลองดูกันได้นะฮะต้องบอกว่าขุมพลังเขาไม่ธรรมดานะครับรุ่นท็อปเนี่ยมอเตอร์คู่แรงสุด 428 ม้า 595 นิวตันเมตรทุกคนเห็นรถหน้าตาแบบนี้0 ถึง 100 4.5 วิเอ้ยแรงไม่ธรรมดานะ และแบตเขาครับ 86 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 455 กิโลเมตร NEDC ฟังเหมือนจะไม่เยอะแต่จริงๆแล้วต้องมาลองขับดูฮะแล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันใช้ได้เลยทีเดียวนะนอกจากนี้เองเนี่ยรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ฮะยังมีโหมด 4 wheel drive ด้วยขับ 4 เนี่ยปรับอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ให้ด้วย รวมถึงครับ drive mode ตรงนี้นะเราสามารถเลือกได้ครับมีให้เลือกนี้ถึง 7 โหมด ประหยัดสบาย สปอร์ต และ 4 โหมดครับการขับลุยทะเลทราย โคลน ออฟโรดลุยน้ำซึ่งตัวรถเนี่ยมันจะปรับครับฟังก์ชันในการทำงานระบบไฟฟ้าเนี่ยให้เหมาะกับการลุยน้ำได้มากยิ่งขึ้นอ่ะเป็นยังไงไป test กันเลยครับ นี่นะครับเราลองอย่างแรกฮะทางลงนี่เขามีระบบ Hill Descent Control ด้วยเปิดเอาไว้อยู่ฮะเราถอนเท้าเนี่ยออกจากคันเร่งได้เลยเห็นไหม นี่ผมไม่ได้เหยียบนะรถมันไม่เร่งความเร็วให้เห็นไหมรักษาเนี่ยความเร็วครับอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด มันทำงานได้ที่ความเร็วเนี่ยต่ำกว่า 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาลงเขาสบายสบาย ชิวๆเลยนะนี่แล้วกลับมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยมีโอกาสได้ test อัตราเร่งกันนิดนึงนะอย่าลืมนะครับใครที่มางาน Motor Expo เนี่ยสามารถขอเขาเนี่ยไปที่บูธ RIDDARA ได้เลยนะแล้วก็ขอเนี่ยลงทะเบียนเนี่ย test ก็ได้รีบไปลงก่อนก็ได้นะคิวจะได้ไม่เยอะนะครับ นี่เดี๋ยวเหยียบ feeling นิดนึงนะ ขับออกไปกดนะครับ โอ้โห โอ้ย428ม้าดูพวงมาลัยเขา เฮ้ย คล่องตัวสุดๆเฮ้ย เอาจริงเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นรถกระบะเนี่ยนะครับนึกว่าขับรถ SUV อยู่สบายๆคุณผู้หญิงเนี่ยต้องมาลองขับดูนะผมว่าเอาจริงขับได้ง่ายนะทั้งครอบครัวเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าในงาน Motor Expo นะครับ นอกจากเอารถเนี่ยมาจัดโชว์เต็มบูธให้เห็นเนี่ยหลายสีหลายคันนะ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราเนี่ยได้ feeling ลองขับเนี่ยในงานเดียวกันเลยนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาด แต่ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยเขาเด็ดจริงไม่จกตานะ เริ่มต้นจากใครที่ออกรถครับ ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้น 0.99% สำหรับผ่อน 4 ปี ดาวน์ 25% นะ ให้แบบนี้เลย แต่ต้องบอกว่าประกันภัยชั้น 1 จดทะเบียนเนี่ยให้มาครบพรบอะไรเงี้ยไม่เสียเงินเลยในปีแรกนะครับ และ wall charger พร้อมค่าติดตั้งให้มาด้วย สายชาร์จฉุกเฉินให้มาด้วย อยากได้อะไรอีกครับ อินเทอร์เน็ตในรถเนี่ย2 กิกะไบต์ก็ให้มาอีกนะฮะ และต้องบอกว่าตัวรถเองเนี่ยเขารับประกันคุณภาพ 6 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรใช้ได้เลยนะ ส่วนมอเตอร์เองกับแบตเตอรี่ครับ รับประกัน 8 ปีมากถึง 200,000 กิโลเมตร รับประกันแบบจุกๆ และถ้าใครใช้ไม่ต้องกังวลครับเขามี Roadside Assistance นะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนานถึง 6 ปีกันเลยทีเดียว และเข้าศูนย์เช็คระยะฟรีอีก 6 ปี นาน 6 ครั้งหรือ 150,000 กิโลเมตร ใช้กันได้ยาวๆ หายห่วงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูคันจริงกันได้ ในงาน Motor Expo 2024 ที่เขามีโปรเด็ด top up ไปอีกฮะเป็นบัตรของขวัญโลตัสอีก 5,000 บาท โอ้โห โปรเนี่ยมีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหมนะ มางานเดียวครบจบจริงๆนะ แต่ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจพวกเราด้วย วันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน ผมไม่ไหวแล้วโปรเด็ดมาก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปนอนแคมป์ก่อน ชอบมากนะใส่ outdoor นะครับ